ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและพี่น้องชาวห้วยแถลง กับผมนายวินัยศิลาเลิงนะครับนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชน และพอข่าวพลังไทยทีวีนิวแล้วก็ ทางประธานข่าวนะครับวันนี้มีข่าวที่จะประชาสัมพันธ์แจ้งข่าว ซึ่งมีข่าวการประชุม หารือการแก้ไขและดำเนินการเด็ดขาดนะครับนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาบุกรุกโบราณสถาน การรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างในเขตโบราณสถาน ปราสาทบ้านหลุงตะเคียนตำบลหลุงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งวันนี้มีการประชุมโดยมีท่านผอ.กรมศิลปากรที่10แล้วก็ท่านผอ.นิติการแล้วก็นายก อบต.หลุงเคียนแล้วก็นายอำเภอห้วยแถลงแล้วก็ท่านรองผู้ว่าพิจิตรวันนี้มีการหารือกันแล้วก็มีคำสั่งนะครับเด็ดขาดกับปัญหาการรื้อถอนอาคารในสิ่งที่ปลูกสร้างซึ่งวันนี้ก็เป็นข่าวสำคัญอยากจะแจ้งพี่น้องนะครับว่าเรื่องนี้นะครับได้มีการร้องเรียนและมีการยื้อเวลามาเกือบ2 ปี นะครับซึ่งเป็นสมัยของผู้ว่าวิเชียร จันทร์ไทยก็ได้สั่งคำสั่งเด็ดขาด ให้มีการรื้อแล้วก็มีคำสั่ง ให้ดำเนินการซึ่งวันนี้ก็เป็นข่าวนะครับว่าทำยังไงนะครับชาวบ้านที่ได้ร้องแล้วก็นะครับกับผู้ ร้องฟ้องกับกรมศิลปากรที่10เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านพระภิกษุ บุญฉลวยภิกษุ ฉลวย อาภาชโลหรือพระฉลวยไร่พิมาย กับนางสมดอนสว่าง นะครับได้ยื่นฟ้องคดี ต่อศาลปกครองจังหวัดนครราชสีมาเป็นคดีหมายเลขดำ 396/2566 ระหว่าง พระภิกษุฉลวยอาภาชโลหรือพระฉลวยไร่พิมายที่1และนางสมดอนสว่างที่2ผู้ฟ้องคดีกับอธิบดีกรมศิลปากรผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งต่อมาศาลปกครองนะครับก็ได้มีคำสั่ง ไม่รับฟ้อง นะในการมาพิจารณาและให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความ เนื่องจากเป็นการฟ้องคดีเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลา 90 วันนับตั้งแต่ที่ได้รู้หรือควรรู้และเหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา 19 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาล ปกครองและ พิธีพิจารณาคดีศาลปกครอง 42 ซึ่งปัจจุบันผู้ร้องคดีได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฟ้องไว้พิจารณาของศาลปกครองตั้งต้นและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาปกครองสูงสุดนั้น ซึ่งการคำสั่งที่ปดีกรมปกครองนะครับก็มีการให้รื้อถอน เด็ดขาดเลยนะครับมีการให้รื้อถอนศาลาประเรียนนะครับแล้วก็บางส่วนที่ชาวบ้านรื้อไปแล้วนะครับ20 กว่าหลัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับรอมานานในส่วนหนึ่งที่มีการบุกรุกสถานที่โบราณเก่าแก่ ซึ่งจะมีข้ออ้างต่างนานาในการยึดครองที่ดินอ้างไปที่สาธารณะที่ราชที่สกต่างๆซึ่งเป็นคำกล่าวอ้างของชาวบ้านอีกส่วนนะครับแต่ก็มี การแจ้งนะครับที่ ผู้อำนวยสำนักศิลปากรเนี่ยที่10นครราชสีมา ก็ได้มีคำสั่งนะครับให้มีการรื้อถอนนะครับขอให้ที่พักสงฆ์ปราสาทโคก ปราสาทโดยพระฉลวยเนี่ยนะครับ ให้รื้ออาคารศาลาเปรียญอาคารหมายเลข 44 ซึ่งเป็นอาคารที่มวลน้ำหนักนะครับอ้างว่ามีการที่จะส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อโบราณสถาน ต่อปราสาทดังนั้นก็มีการมีคำสั่งแล้วนะครับว่ายังไงก็ต้องรื้อ นะครับแล้วก็ให้มีเวลามานานแล้วนะครับแต่ทางวัดก็มีการออกหนังสือมาว่าจะดำเนินการตามคำสั่งนะครับเริ่มถอนตั้งแต่วันที่ 12 ตุลา นะครับพรุ่งนี้นะครับและกำหนดแล้วเสร็จไม่เกิน 30 พฤศจิกายน นี่คือการทาง ว่าพระฉลวยได้ทำหนังสือมานะครับแต่ก็ยังมีข้ออ้างอยู่หลายๆเรื่องเกี่ยวกับการที่จะมีการยื่นชะลอต่างๆซึ่งส่งไปข้างบนบ้างอะไรบ้างเป็นการซ้ำซ้อนนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องทำให้หน่วยงานลำบากใจกับการที่ จะเอา เรื่องเด็ดขาดโดยมีการปรึกษาหารือนะครับจะมีคำสั่งหมายศาลเด็ดขาดเลยให้รื้อถอนและดำเนินคดี2คดีด้วยกันเป็นคดีอาญา ซึ่งก็มีการกล่าวในที่ประชุมว่าจะดำเนินการให้เด็ดขาดนะครับนี่ก็พระฉลวยอาจจะมีการสึก นะครับโดยสำนักพุทธศาสนาอ้างอิงว่าพระฉลวยนี้ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะเรียนถึงเจ้าคณะจังหวัดและสำนักพุทธศาสนา ซึ่งเป็น พระที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ก็ยังดำเนินการเด็ดขาดโดยพระพุทธศาสนาก็จะดำเนินการตามคดีที่ฟ้องให้นะครับวันนี้ก็เป็นข่าวที่การประชุมหารือกันเพื่อการแก้ไขให้ ส่วนที่เหลืออยู่นะครับสำหรับชาวบ้านที่อ้างอิงในการเป็นที่พัก อาศัยหรือเป็นที่พักการทำสิ่งต่างนะครับซึ่งเป็นการผิดกฎหมายในการบุกรุกครอบครอง แล้วก็เป็นคดีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินโบราณคดีได้หาย และเป็นคดีที่ มีการแจ้งไว้แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งรับทราบว่าทางจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพื่อเป็นการที่ถูกต้องตาม คำสร้องแต่ก็ยังมีบุคคลนะครับที่อ้างอิง นั่นก็คือหน่วยงานอบต.ท้องถิ่น นะครับในการทำหนังสือไปเหมาะสมหรือไม่ขอพักพิงนะครับโดยที่เป็นระดับรองนายกอบต.นะครับเป็นปลัดเป็นช่างต่างทำหนังสือไปซึ่งวันนี้ จะมีการตรวจสอบนะครับไม่เหมาะสมกับการที่ทำหนังสือไปซึ่งอยู่ในระหว่างการที่ ขัดแย้งแล้วก็ฟ้องร้อง ขับไล่แล้วก็บุกรุกสิ่งต่างนี้ไม่เหมาะสมวันนี้ก็เลยเป็นข่าวสำคัญที่ได้ออกมาตรการแล้วนะครับก็เรียนให้ทางพี่น้องชาวบ้านหลุงตะเคียนซึ่งเป็นชาวบ้านที่มีการยื่นร้องนะครับให้มีการ รื้อถอนและให้มีส่วนหนึ่งที่ ถูกต้องนะครับเป็นสถานที่สาธารณะและให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม ดังนั้นวันนี้ข่าวของเราก็จะเสนอการติดตามนะครับหากไม่รื้อถอนหรืออะไรเกิดเป็นการเรื่องต่างๆคำ ต่างๆที่จะมีการ อ้างอิงต่างๆนั้นนะครับเรา มีหมายศาลเด็ดขาดเลย นะครับตรงนี้ท่านรองผู้ว่าพิจิตรนะครับกำชับและดำเนินการเพื่อตามขั้นตอนวันนี้ก็เป็นข่าวของการที่การแก้ไขปัญหาบุกรุกโบราณสถานและการรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างในเขตโบราณสถานปราสาทบ้านหลุ่งตะเคียนนะครับตำบลหลุ่งตะเคียนจังหวัดนครราชสีมา นะครับซึ่งเป็นเขตพื้นที่อำเภอห้วยแถลงซึ่งนายอำเภอก็ดำเนินการที่จะหาตรวจสอบเพิ่มเติมกับผู้ที่กระทำนะครับวันนี้ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะครับเป็นข่าวที่ มีคำสั่งแล้วนะครับและไม่ดำเนินการนะครับ ก็จะถึงให้ที่สุดวันนี้ก็เป็นข่าวสำคัญของชาวบ้านหลุ่งตะเคียนนะครับจะมีการรื้อถอนใน วันที่ 12 ตุลาคมนี้ครับสวัสดีครับ